สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง IAM Asset ช่อง YouTube ที่จะทำให้คุณรู้จักการเป็นหนี้อย่างมีสติ เราไม่ได้สนับสนุนให้คุณเป็นหนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นแล้วคุณต้องบริหารจัดการมันให้ได้ ฟังดูเหมือนง่ายนะครับ ถ้าจะทำให้ง่ายมันก็ง่าย เราไปฟังกันเลยครับ
เฮ้ยนี่มันกระดาษอะไรเนี่ย ขายประกันเฮ้ยไม่ใช่นี่หว่า หมายศาล จะทำยังไงดีบ้านโดนยึดแล้วเนี่ย ใครก็ได้ช่วยที
ไม่เป็นไรน้องใจเย็นๆได้รับหมายศาลบ้านโดนยึดเรามีคำตอบให้เดี๋ยวเรามาฟังเทปนี้
ใช่แล้วครับ ไม่ว่าคุณจะโดนหมายศาลหรือบ้านของคุณกำลังจะโดนยึด IAM Asset มีคำตอบแน่นอนครับ และสำหรับ EP ที่ 2 นี้ เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับคำว่า หมายศาล Notice คืออะไร ถ้าท่านได้รับแล้ว ไม่ต้องตกใจไปนะครับ เพราะที่ช่อง IAM Asset มีคำตอบให้กับทุกท่านครับ บางคนได้รับหมายศาลแปะหน้าบ้าน เจอ Notice มาถึงบ้าน ตกใจว่าบ้านตัวเองกำลังจะโดนยึดทรัพย์ วิ่งไปหาผู้รู้ หรือไปหาที่ปรึกษา ถ้าเจอคนดีก็ดีไป ถูกไหมครับ แต่ถ้าเจอคนที่ไม่หวังดี ก็เหมือนหนีเสือปะจระเข้ และวันนี้ เรามีแขกรับเชิญที่จะหาทางออกเรื่องนี้ไปด้วยกัน ไปพบกับเขาได้เลยครับ
สวัสดีครับผมหนุ่มอัตนิสุรกานะครับ ทำงานอยู่ที่ IAM ในส่วนของฝ่ายกฎหมายและงานคดีวันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจและก็คลายปัญหาแก้ปัญหากรณีที่ท่านได้รับหมายศาลบ้านถูกยึดโดยหลักการแล้วเมื่อท่านเป็นหนี้ก็ต้องจ่ายแต่ส่วนมากเราจะได้ยินว่าไม่หนีไม่มีไม่จ่ายและมันก็จะนำไปสู่การฟ้องร้องบังคับคดียึดทรัพย์สินยึดอายัดทรัพย์สินสิ่งแรกเมื่อท่านได้รับหมายแจ้งการยึดจากเจ้าพนักงานบังคับคดีแล้วท่านไม่ต้องตกใจครับสิ่งแรกเลยท่านต้องดำเนินการตรวจสอบคำพิพากษาคำบังคับหมายแจ้งการยึดและการอายัดว่าได้ดำเนินการถูกต้องหรือไม่ได้มีการแจ้งให้ท่านได้ทราบตามภูมิลำเนาที่อยู่ของท่านหรือไม่เมื่อท่านตรวจสอบคำพิพากษาคำบังคับหมายบังคับคดีและรายงานหมายแจ้งการยึดและเห็นว่าถูกต้องครบถ้วนแล้วสิ่งแรกที่ท่านต้องทำคือท่านต้องรีบติดต่อเจ้าหนี้เพื่อขอปรับปรุงโครงสร้างหนี้ท่านเชื่อครับว่าเจ้าหนี้โดยเฉพาะ IAM ของเราไม่ได้มีความประสงค์ที่จะไปยึดทรัพย์สินที่เป็นที่อยู่อาศัยหรือที่ทำกินของท่าน เราอยากให้ท่านได้อยู่บ้านกับครอบครัวอย่างอบอุ่นมากที่สุด 2. ท่านต้องรีบติดต่อเจ้าพนักงานบังคับคดีณสำนักงานบังคับคดีตามที่ปรากฏในหมายแจ้งการยึด เพื่อติดต่อให้เป็นตัวกลางในการประสานงานในการไกล่เกลี่ยเจรจาเพื่อชำระหนี้ 3. ท่านสามารถที่จะเดินทางไปเข้าร่วมในโครงการมหกรรมไกล่เกลี่ยในการแก้ไขปัญหาหนี้สิน ซึ่งณปัจจุบันนี้มีทั้งในส่วนของกรมบังคับคดีและหน่วยงานต่างๆที่ทยอยจัดขึ้นในทั่วภูมิภาค ซึ่งถ้าท่านสามารถที่จะตกลงกันได้ แน่นอนครับ ปัญหาหนี้สินของท่านก็จะถูกแก้ไข และก็สามารถที่จะถอนการยึดทรัพย์ทำให้ท่านสามารถกลับเข้าไปเป็นเจ้าของทรัพย์นั้นได้ดังเดิม แล้วก็ปัจจุบันก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ ที่เรามีการแก้ไขประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งที่จะมีการยกเลิกค่าธรรมเนียมถอนการยึดในอัตรา2% ซึ่งใช้บังคับไปเมื่อวันที่ 10 กันยายน 2568 ที่ผ่านมาครับ ต่อไปสิ่งที่ท่านไม่ควรทำเมื่อท่านได้รับหมายแจ้งการยึดก็คือหากท่านตรวจสอบแล้วปรากฏว่าการกระบวนการดำเนินคดีถูกต้องครบถ้วนแล้ว แต่ท่านเลือกที่จะใช้สิทธิ์ในการประวิงคดี เช่น การยื่นคำร้องขอเพิกถอนหมายบังคับคดี เพิกถอนรายงานการยึด คัดค้านราคา หรือแม้แต่กระทั่งร้องขอพิจารณาคดีใหม่ แน่นอนนะครับว่า หนี้ของท่านไม่ได้หยุดตามไปด้วย แต่มันจะกลับปล่อยให้ระยะเวลาการเป็นหนี้ของท่านและดอกเบี้ยของท่านเนี่ยเดินไปอย่างต่อเนื่อง และผลสุดท้ายท่านก็จะต้องถูกบังคับยึดทรัพย์และขายทอดตลาดทรัพย์สินอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นท่านในฐานะที่เป็นลูกหนี้ควรที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในระหว่างเจ้าหนี้และลูกหนี้โดยผ่านกระบวนการในการเจรจาไกล่เกลี่ยให้มากที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่เป็นบุคคลธรรมดาและมีหนี้สินล้นพ้นตัว มีหนี้สินตั้งแต่1ล้านบาทขึ้นไป ท่านต้องระมัดระวังนะครับ ในช่วงสุดท้ายท่านอาจจะมีผู้จัดการส่วนตัวที่มาในนามของเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ครับ
นั่นแหละครับทุกคน ถ้าเป็นหนี้โดนหมายศาลมาแล้วเนี่ยไม่ต้องตกใจไปนะครับ รีบติดต่อกลับหาเจ้าหนี้ เพราะเจ้าหนี้นั้นมีทางออกให้กับลูกหนี้เสมอครับ และช่วงที่2นะครับ พบกับแขกรับเชิญพิเศษที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับทรัพย์ขายทอดตลาดว่าคืออะไร และมีกระบวนการอย่างไรนะครับ รวมถึงแนะนำทรัพย์ขายทอดตลาดของ iam ไปรับชมกันได้เลยครับ
เชื่อว่าหลายๆ คนมีความฝันที่จะอยากมีบ้าน รถ ที่ดิน หรืออยากจะเป็นนักลงทุนอสังหาใช่ไหมคะ แล้วเคยอยากที่จะมีบ้าน รถ หรือที่ดินในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดครึ่งหนึ่งไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ทรัพย์ขายทอดตลาดคือคำตอบของคุณค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมารู้จักกับทรัพย์ขายทอดตลาดกันค่ะ ว่าทรัพย์ขายทอดตลาดคืออะไร มีกระบวนการอย่างไร เดี๋ยวเราจะมารู้จักทรัพย์ขายทอดตลาดก่อนค่ะ ทรัพย์ขายทอดตลาดก็คือทรัพย์ที่ได้มาจากการประมูลนะคะ โดยใครที่เข้าไปประมูล แล้วชนะการประมูลได้ราคาสูงสุด ก็จะเป็นผู้ชนะการประมูลค่ะ ส่วนใหญ่นะคะทรัพย์ขายทอดตลาดค่ะ ก็จะเกิดขึ้นจากการบังคับคดียกตัวอย่างเช่น การที่ลูกหนี้นะคะไม่ชำระหนี้ค่ะ แล้วก็จะมีการบังคับคดีขายทอดตลาดออกมานะคะ รวมไปถึงทรัพย์ที่ได้มาจากของกลางตามกฎหมาย นั่นก็เป็นทรัพย์ขายทอดตลาดเช่นเดียวกันค่ะ ตัวอย่างของทรัพย์ขายทอดตลาดนะคะ ก็จะมีประมาณ2อย่างนะคะ ก็คืออสังหาริมทรัพย์ อย่างเช่นบ้าน ที่ดิน คอนโด หรือจะเป็นสังหาริมทรัพย์ค่ะ ก็จะเป็นรถหรือเครื่องประดับเป็นต้นค่ะ ส่วนต่อมาค่ะ เมื่อเจ้าพนักงานบังคับคดีนำทรัพย์ออกมาขายทอดตลาดแล้วค่ะ ก็จะมีการประกาศวันที่เวลาสถานที่ในการขายทอดตลาดทรัพย์นั้นๆ เมื่อถึงวันที่ขายทอดตลาดค่ะ ก็จะมีการประมูลแข่งราคากันค่ะ ใครที่ได้ราคาสูงที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะประมูลไปนั่นเองค่ะ ส่วนข้อดีของทรัพย์ขายทอดตลาดนะคะ ก็จะต้องเป็นเรื่องของราคาที่ถูกกับท้องตลาด อันที่เราไปซื้อทรัพย์ราคาถูกในกรมบังคับคดี ย่อมจะได้รับความโปร่งใส เพราะการขายทอดตลาดเนี่ยจะเป็นการที่นำทรัพย์มาขายในที่สาธารณะนะคะ อีกข้อดีหนึ่งนะคะ ทรัพย์บางรายการค่ะ อาจจะเป็นทรัพย์ที่หายากอยู่ในทำเลที่ดีค่ะ ซึ่งตัวนี้ค่ะ คุณก็มีโอกาสที่จะได้ทรัพย์ดีๆในราคาที่ถูกด้วยค่ะ แต่ไม่ได้ว่าจะมีแต่ข้อดีอย่างเดียวนะคะ ข้อควรระวังสำหรับทรัพย์อันดับแรกเลยค่ะ คุณควรที่จะเข้าไปตรวจสอบทรัพย์ให้ดีก่อนนะคะ และถ้าเกิดคุณเริ่มสนใจทรัพย์ขายทอดตลาดแล้วนะคะ เราเตรียม checklist ในการที่จะซื้อทรัพย์ขายทอดตลาดมาให้ดูค่ะ เอกสารที่จะต้องเตรียมก็จะมีบัตรประชาชนทะเบียนบ้านค่ะ กรณีที่คุณเป็นในนามบริษัทนะคะ ก็จะต้องเตรียมหนังสือรับรองบริษัทไปด้วยนะคะ หรือถ้าเกิดว่าได้รับมอบอำนาจจากบุคคลอื่น ก็ให้เตรียมใบมอบอำนาจไปให้เรียบร้อยนะคะ 2. เงินวางหลักประกันหรือเงินวางมัดจำค่ะ ทางกรมบังคับคดีนะคะ จะกำหนดให้ลูกค้านะคะ จะต้องเตรียมเงินวางหลักประกันตรงนี้ไป เป็นแคชเชียร์เช็คสั่งจ่ายที่กรมบังคับคดีนะคะ โดยถ้าเป็นทรัพย์สังหาริมทรัพย์จะต้องเตรียมเงินวางมัดจำอยู่ที่ 5% ของราคาประเมินค่ะ ส่วนถ้าเป็นทรัพย์ที่เป็นอสังหาริมทรัพย์อย่างเช่นบ้านที่ดิน ลูกค้าจะต้องเตรียมเงินวางมัดจำอยู่ที่ประมาณ 10% ของราคาประเมินทรัพย์หลักประกันค่ะ และถ้าหากว่าคุณเข้าไปประมูลแล้วไม่ใช่ผู้ชนะการประมูลนะคะ เงินที่นำไปวางมัดจำตรงนี้ก็จะได้คืนทันทีเลยค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ชนะการประมูลนะคะ คุณจะต้องเตรียมเงินส่วนที่เหลือภายใน 7-15 วัน โดยจะชำระเป็นเงินสดแคชเชียร์เช็คหรือว่าเป็นเงินโอนเข้าบัญชีธนาคารก็ได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณไม่ชำระเงินตรงนี้นะคะ เงินที่คุณเคยจ่ายมัดจำไป ก็จะถูกริบ ดังนั้นต้องเตรียมเงินตรงนี้ให้เรียบร้อย และต้องเช็คให้ดีก่อนนะคะว่าตัวเองเนี่ยพร้อมที่จะซื้อทรัพย์ตรงนั้นหรือไม่ค่ะ และถ้าหากคุณสนใจทรัพย์ขายทอดตลาดชิ้นไหนนะคะ อย่าลืมไปดูนะคะว่าทรัพย์จริงเนี่ยเป็นแบบไหนค่ะ ให้เข้าไปดูว่าสภาพบ้านเป็นยังไงนะคะ เราชอบทำเลตรงนั้นไหมเพื่อนบ้านเป็นยังไงนะคะ และเตรียมเอกสารไปให้เรียบร้อยที่สำคัญนะคะ อย่าลืมเตรียมเงินไปให้เรียบร้อยนะคะ และถ้าเกิดว่าคุณสนใจทรัพย์ขายทอดตลาดนะคะ สามารถติดตามทรัพย์หลักประกันที่คุณสนใจได้ในเว็บไซต์ของกรมบังคับคดี หรือจะติดตามได้ทางประกาศขายทอดตลาดที่หน้าสำนักงานบังคับคดีได้เลยค่ะ ดังนั้นนะคะ ทรัพย์ขายทอดตลาดก็คือโอกาสที่ดีสำหรับคนที่ต้องการทรัพย์ราคาถูกค่ะ แต่ก็อย่าลืมตรวจสอบให้แน่ใจก่อนนะคะ และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนค่ะ มีความสนใจหรือว่ามีประสบการณ์เคยซื้อทรัพย์ขายทอดตลาด ก็คอมเมนต์มาแชร์ให้พวกเราฟังกันได้นะคะ และในส่วนของทรัพย์ IAM ของเรานะคะ ก็มีทรัพย์ขายทอดตลาดเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งมีมากกว่า 400 รายการค่ะ ทุกคนสามารถเข้าไปดูทรัพย์ขายทอดตลาดของเราได้ทางเว็บไซต์ iam นะคะ โดยเข้าไปที่เมนูทรัพย์ขายทอดตลาดค่ะ ในเว็บไซต์ก็จะมีรายละเอียดของทรัพย์นะคะ แล้วก็จะมีวันที่ประกาศเอาไว้นะคะ ว่าขายวันไหนราคาเท่าไหร่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ ก็สามารถกดเข้าไปดูในเว็บไซต์ iam ได้เลยค่ะ
สำหรับสปอนเซอร์ช่วงนี้พบกับทรัพย์สินรอการขายจาก iam ไปฟังกันเลยครับ ขอแนะนำโรงแรม Paradise Lodge and Spa เป็นโรงแรมขนาด 7 ชั้นนะครับ มีทั้งหมด 131 ห้องบนพื้นที่กว่า 318 ตารางวา ตั้งอยู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ บนถนนศรีจันดรตำบลช้างคลานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ราคาขายอยู่ที่ 62.4 ล้านบาทนะครับ ทุกท่านสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ของ iam ในเมนูทรัพย์สินรอการขายได้เลยนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่รับชม EP ที่ 2 จากช่อง YouTube IAM Asset บริษัทบริหารสินทรัพย์ ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยจำกัดสำหรับ EP ที่ 3 จะเป็นเรื่องอะไร และวันไหนติดตามอัปเดตทางเพจของ iam กันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ